สวัสดีครับ และวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map ชื่ออะไรนะ The Curse แล้ววันนี้ผมจะตัวรอดได้นานเท่าไหร่เรามาดูกัน
แล้วมาดูกูเป็นวิญญาณตามติดข้างหลัง แกนี่มันน่ากลัวจริงๆ
Insane
ไม่จริงเลยฉันไม่น่ากลัวอะไรทั้งนั้นเลย
ที่นี่ที่ไหนอะ
Tap or button for console to check current object
เราอยู่ที่ไหน
แท็บอเอาเหรอ RLT คืออะไรวะ
คอนโซลเนี่ย
นั่นดิ
ไอ้ปอนไอ้เบนซ์ดูหัวไอ้ปอนเดินมา
ฮะ
ตรงไฟเชี่ย
เอื้อเฮ้ย
เอ้ยเฮียซีนอน
โอ้ยสัตว์กูไม่เห็นดวงตามึงเลยเห็นแต่หู
โอ้
<laughs>
แกอย่างน่ากลัว
พี่เห็นด้วยเหรอ เอ้ยพี่เห็นดูด้วยเหรอครับ
ไอ้เหี้ยโคตรเนียนเลยอ่ะมึงเข้าไปไอ้เหี้ยมึงเข้าไปใหม่ดิ กูมองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วคือแม่งคือมึงทั้งคู่อ่ะ ชุดแม่งคือแบบให้มาก
เบนขึ้นไปก่อนเลยเพื่อน
แต่กระเด็ด Lady First ที่ไหนล่ะ
เฮ้ย
อะไร
ยังไม่มีไม่มี
อย่าเฮ้ยสิ
อยากโดน jump scare สักทีแล้วกูจะได้รู้ว่าได้ยังไงอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปได้ตามเลยตามเลย
โอ้ให้มึงกลัวนิดนึงไอ้ แค่นี้ยังกลัวเลย
เปิดละ
ล็อกเฮ้ยเฮียตกใจเอ้าไปไหนแล้ววะ
อ้าวเหี้ยแม่งพุ่ง
โอ้ไม่เอาให้สุดวะ
อะไร
<laughs> เอาอะไรอีกอะ เป็นไรอะ พวกมึงโดน jump scare กันเหรอ
ไอ้ปอนมึงไม่ตัดปะเนี่ย
<laughs> พวกมึงโดน jump scare กันเหรอไอ้ปอน
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูได้ยินตูมแล้วก็พูดคำว่าอะแล้วก็เงียบไปเลยไอ้เหี้ย
ตู้มนี่คือตู้มในเกมหรือตู้มในชีวิตจริงเนี่ย
ตุ้มในเกม
โอ้
<laughs>
โอ้เหี้ยกรีดจริงเมื่อกี้ แม่งเอ้ยนี่มันก็ตี 2แล้วนะ
ตาเอ
โอ้
ตาเอ กูชอบไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่แม่งตัดไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
ตาเอ เฮ้ยมีทางลอดต่ำเฮ้ยปริศนาอีกแล้วโอ้ว้าว อะไรเอ่ย
คืออะไรวะ ไฟหนึ่งดวง โอ้
ไฟบวกปีศาจ
ปีศาจแพ้ไฟ
เปิดไฟบวกปีศาจแล้วก็ตายโอ้
ไม่เราต้องเอาไฟไปใส่ก่อนเห็นนะ
เฮ้ยมีอะไรให้อ่านด้วยเนี่ย
มันเขียนว่า ใส่หลอดไฟ ที่โคมไฟเพดาน
แล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ
พอหลอดไฟใส่เสร็จแล้ว ให้ไปเปิดไอ้เนี้ยเลเวอร์แปลว่าอะไรนะ
สวิตช์ไฟอะ
ปุ่ม
เออ ต่อถ้าเกิดแบบไปเปิดไฟตอนที่ปีศาจอยู่ข้างใต้อะมันจะเตียก
อ๋อ
เม้นใส่เลย
สายละสายละสายละ
แล้วกูก็ไม่ได้เปิดตัว F
อุ้ย ปีศาจมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพ่อมึง
เฮ้ยเอ้าโดนเลย <laughs> เกิดใหม่ปะวะเอ้าเกิดเลย
ไม่ใจวายเลยสัตว์
เกิดไหนเนี่ยเป็น
อ้าว
ปะ เปิดไม่เห็นได้เลย
โอเคมันตามกูออกมาข้างนอกเลยให้พูดไหม กูคิดว่ากูตายว่ะ
ไม่เป็นไรตายได้
เราบอกว่าใส่
โอ้แย่ละ
ใส่หลอดไฟให้ครบ
I can't leave yet.
ไม่ได้อีก
I can't leave yet.
เอ้าโดนเฉยเลยเอ้า เอ้ามาจากไหนเนี่ย
มันวาร์ปกลับไป
โฟลิโฟลิโฟลิฟ้า
นี่ทางออกนะ กูเลยกูเจออะไรก่อนแล้วเนี่ย
เจออะไร
ผีมันเดินตามกูไปจุดเกิดอะ
เหี้ย
จากอะไรก็แล้วก็แล้ว
อย่างนี้แหละ <laughs>
<laughs>
จุก
เฮ้ยเฮ้ยปอน เดินชนตูดเลย <laughs> เออตาย
ว่าไง ตายปะ
ก็เกิดมากูอยู่หลังแกอะ <laughs> เอาเบนซ์มึงก็วาร์ปมาเหมือนกันเหรอ
ใช่กูเพิ่งตาย
อ๋อ เข้าใจละ
ไอ้ฆ่ากูทีเด้กูอยากกลับไปหาปอน
คือมันต้องไปอยู่ต้องรอ
โอ้เฮ้ยอ้าวเรียบร้อย
ให้ผีอะใกล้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 ๆหลอดไฟก่อนถึงจะกดได้
เหรอ
ใช่แล้ว คือมันบอกว่าผีกลัวไฟใช่ไหมแต่ตอนมันวิ่งไปหาเราจุดเกิดอะไม่เห็นกลัวเลย
อ่ะ นีออนไม่สว่างพอ
เหรอวะ
คือไงต้อง standby ที่สวิตช์อย่างเงี้ยนะ
ไปไหนกันแล้ว
หลง
กลัวครับ แต้มกดดิ
กดไม่ได้ไม่เห็นมีให้กดเลย อ้าวตายกันหมดแล้วเหรอ
ยังนะ
เอาอยู่ไหนกันนะ ไม่เห็นได้เลย
บั๊กปะเนี่ย
บั๊กเหรอเนี่ย
บั๊กบันนี่ รู้อะไรปะ
ติดเพิ่งติดตั้งหลอดไฟเสร็จ
ว่า
หุ้ย
กดได้ปะ
ปุ๊บปุ๊บกดไม่ได้อะ ไม่เห็นได้เลย
มีวิธีหนึ่งเว้ย
อ่ะ ออกเกม
ไปเลย
โอ้ย
เกมไม่ดี โอเคจบคลิปเลยละกัน
โอ้มาเล่นทำไมเนี่ย
เอาไปลงช็อต